ท่านใดที่ฝันว่าย้อมผมตนเอง ตามตำราทำนายทายทักว่า ด้านการงานในหน้าที่ต่างๆจะมีการเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งจากที่ดีจะกลายเป็นร้าย ที่ร้ายจะกลายเป็นดี สำหรับด้านการเงินจะมีทางรับจ่ายมากขึ้น แต่จะเป็นไปในทางดีมากกว่าทางร้าย เลขเด่นที่น่าเสี่ยง หนึ่งเก้า เก้าสี่ หนึ่งเก้าหนึ่ง หกเก้าหนึ่ง เก้าสี่ศูนย์ ท่านใดที่ฝันเห็นยักษ์ดุร้าย หรือฝันเห็นท้าวเวสสุวรรณ ตามตำราทำนายทายทักว่า ฝันนี้จะเป็นมิตรดีในภายหน้า ท่านจะได้รับเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือได้รับการเลื่อนยศ หรือยศศักดิ์ทั้งในด้านการค้า การขาย และการงานก็จะดียิ่งขึ้น เลขเด่นที่น่าเสี่ยง หกเก้า หนึ่งหก หนึ่งเก้า สองหกเก้า หกเก้าหนึ่ง หกเจ็ดเก้า ท่านใดที่ฝันเห็นยางล้อรถยนต์ทิ้งอยู่กลางทาง หรือฝันเห็นยางรถยนต์ ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะรับข่าวจากทางไกลของญาติสนิทมิตรสหาย หรือตนเองจะได้เดินทางไกล เลขเด่นที่น่าเสี่ยง ศูนย์สี่ ศูนย์แปด สี่ศูนย์แปด แปดศูนย์สี่ แปดศูนย์เก้า ท่านใดที่ฝันเห็นเนื้อสดวางอยู่บนเตาไฟเพื่อให้เนื้อสุก หรือย่างเนื้อสด หรือเอาสิ่งของสิ่งใดสิ่งหนึ่งวางย่างบนเตาไฟเพื่อให้สุก ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้รับเคราะห์จากการยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเพื่อนฝูง หรือญาติพี่น้อง จะต้องเสียเงินเสียทอง ดังนั้นในระยะเวลานี้ท่านควรหลีกเลี่ยงการประจันหน้าหรือเสี่ยงโชคลาภต่างๆ ท่านใดที่ฝันเห็นย่ามหรือสะพายย่าม ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะมีโชคทางการเสี่ยง หรืออาจจะได้เดินทางไกล เลขเด่นที่น่าเสี่ยง ศูนย์เก้า หกเก้า ศูนย์สี่แปด หกศูนย์เก้า ท่านใดที่ฝันเห็นตนเองว่าได้นั่งไปในยานพาหนะ หรือในรถ หรือในเรือ หรือบนเครื่องบิน ตามตำราทำนายทายทักว่า งานที่ท่านคิดสร้างไว้จะสำเร็จผล และจะมีโชคลาภในระยะเวลานี้ เลขเด่นที่น่าเสี่ยง สี่ศูนย์ สี่สี่ สี่เจ็ด สี่ศูนย์เจ็ด สี่สี่เจ็ด สี่สี่เก้า ท่านใดที่ฝันว่าได้ดื่มยาพิษถึงแก่ความตาย หรือกำลังดื่มยาพิษ ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะหมดเคราะห์หมดโศก หมดโรคหมดภัย และจะได้รับโชคลาภสมหวัง คนที่มีฐานะยากจน ถ้าฝันว่าได้ดื่มยาพิษถึงตาย มักจะเปลี่ยนฐานะจากยากจนเป็นคนมั่งมีได้อย่างไม่คาดฝัน หรือถ้าท่านฝันว่าดื่มยาพิษ กินยารักษาโรคก็ถือว่าเป็นฝันดีเช่นเดียวกัน เลขเด่นที่น่าเสี่ยง ศูนย์เก้า หนึ่งเก้า สองเก้า ศูนย์สองเก้า ศูนย์ศูนย์เก้า หนึ่งหนึ่งเก้า ท่านใดที่ฝันว่าย้ายบ้านหรือย้ายห้องนอนของตนเอง ตามตำราทำนายทายทักว่าฐานะของท่านจะเปลี่ยนแปลงไป จะเปลี่ยนเป็นดีหรือร้ายให้สังเกตจากความฝันว่าที่อยู่ใหม่ดีหรือร้ายอย่างไร หรือแตกต่างกับของเดิมอย่างไรบ้าง เลขเด่นที่น่าเสี่ยง เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดเก้า สองเจ็ดหก สองเจ็ดเก้า เจ็ดเจ็ดแปด ท่านใดที่ฝันว่าได้ยิงนก ตามตำราทำนายทายทักว่าจะมีคนมาอิจฉาริษยาปองร้ายท่าน อาจเป็นเรื่องส่วนตัวหรือในเรื่องการงานก็ได้ ดังนั้นในช่วงนี้ขอให้ท่านงดการเสี่ยงโชคทุกชนิด ท่านใดที่ฝันเห็นยีราฟตามตำราทำนายทายทักว่าอย่าริทำการใหญ่เกินความสามารถของตนเอง ซึ่งจะส่งผลทำให้ลำบากในภายหลัง ดังนั้นในช่วงระยะเวลานี้ดวงของท่านยังไม่ค่อยดีนัก ควรงดการเสี่ยงโชคทุกชนิด ท่านใดที่ฝันว่าตนเองกำลังยื้อแย่งของกับคนแปลกหน้า หรือยื้อแย่งของกับคนอื่น ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะรับข่าวจากญาติมิตรทางไกล หรือข่าวดีในตำแหน่งหน้าที่การงาน เลขเด่นที่น่าเสี่ยง เจ็ดหก เจ็ดเก้า สามเจ็ดหก สี่เจ็ดเก้า เจ็ดหกเก้า ท่านใดที่ฝันเห็นยุง ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะมีคนมารบกวนจิตใจ อย่ารับอาสาช่วยเหลือใคร เพราะจะทำให้ท่านลำบากในภายหลัง ในช่วงระยะเวลานี้ท่านควรจะทำจิตใจให้สงบเข้าไว้ ควรนั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระ หรือทำบุญทำทาน จะช่วยให้ท่านมีเรื่องที่ไม่กวนใจหรือไม่ต้องมีเรื่องลำบากใจในภายหลัง ท่านใดที่ฝันเห็นยุ้งข้าวเต็มฉาง หรือฝันเห็นยุ้งข้าว ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้รับความสุข ทั้งสุขภาพทางด้านร่างกายและจิตใจ จะแข็งแรงขึ้น จากท่านที่เจ็บไข้ได้ป่วย จะหายเป็นปกติในเร็ววัน สถานะทางการเงินจะดีขึ้นตามลำดับ เลขเด่นที่น่าเสี่ยง สี่แปด สี่เก้า หนึ่งสี่แปด หนึ่งสี่เก้า สี่สี่เก้า ท่านใดที่ฝันเห็นโยคี หรือคนนุ่งขาวห่มขาว หรือแม่ชี หรือเห็นฤาษี ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้รับความสุข ความฝันชนิดนี้ มักจะได้แก่คนที่กำลังเจ็บป่วย ซึ่งมีอาการหนัก ถ้าฝันเช่นนี้ตามตำราทำนายทายทักว่า ท่านจะหายป่วยจากโรคภัยต่างๆ เลขเด่นที่น่าเสี่ยง ห้าห้า ห้าหก ห้าห้าหก ห้าห้าเก้า ห้าหกเก้า ท่านใดที่ฝันเห็นเรือโยง หรือมีการโยงเรือที่ตนเองนั่งแล่นไปตามแม่น้ำ ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูจากผู้หลักผู้ใหญ่ เลขเด่นที่น่าเสี่ยง เก้าหนึ่ง เก้าสอง สองหนึ่งแปด สองสองเก้า สองเก้าหนึ่ง ท่านใดที่ฝันเห็นใยแมงมุม สีขาวใหญ่ หรือเห็นแมงมุมกำลังชักใยอยู่ แต่ไม่เห็นตัวแมงมุม ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้พบกับเพศตรงข้ามที่นำโชคลาภมาให้ เลขเด่นที่น่าเสี่ยง แปดสาม แปดสี่ สองแปดสี่ แปดสามสี่ แปดหกสาม ท่านใดที่ฝันเห็นรถไฟ หรือท่านได้นั่งบนรถไฟ ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะมีบุคคลจากแดนไกลเดินหาทางมาหาในเร็ววัน เลขเด่นที่น่าเสี่ยง สองสี่ แปดสี่ สี่แปดสอง แปดสองหนึ่ง ท่านใดที่ฝันเห็นรถบรรทุกศพ หรือขบวนรถแห่ศพผ่านหน้า ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้รับข่าวดี หรือมีโชคลาภจากทางไกล หรือมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคแบบต่างๆ เลขเด่นที่น่าเสี่ยง สี่ศูนย์ สี่สี่ สี่สี่ศูนย์ สี่สี่แปด สี่สี่หก ท่านใดที่ฝันว่า ได้รดน้ำต้นไม้ หรือกำลังรดน้ำ หรือฝันว่าถูกรดน้ำ ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย จะมี ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูทั้งด้านการงานและการเงิน เลขเด่นที่น่าเสี่ยง สองสอง สองเจ็ด สองหนึ่งเจ็ด สองสองเจ็ด สองสี่เจ็ด ท่านใดที่ฝันว่าได้กางร่มหรืออยู่ใต้ร่มเงาไม้ใหญ่ ตามตำราทำนายทายทักว่า ผู้ใหญ่ จะให้ความช่วยเหลือทั้งทางด้านการเงินและการงานอื่นๆ เลขเด่นที่น่าเสี่ยง หนึ่งเก้า สองเก้า สองหนึ่งเก้า สองแปดเก้า สามสองเก้า